สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับวันที่24มิถุนายน2564กับการวิเคราะห์ฮานอยกันเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อวานนะท่านผู้ชมโอ้โห หัวเราะทั้งน้ำตาฮะ คือเมื่อวานเนี่ยฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP ลาวสตาร์นะครับแล้วก็ชุดวิน ผมบอกเลยว่า หลุดนะครับเป็นประวัติการณ์จริงๆนะท่านผู้ชม ถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะถามว่าวิเคราะห์เต็มที่ แต่ทำไมเลขเราถึงหลุดแบบนี้ฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาสู้กันใหม่ครับวันนี้วันพฤหัสบดี อย่าลืมไปรับชมลาวโค้งสุดท้ายกันด้วยนะฮะ ลงให้ได้รับชมกันก่อนแล้วก็งวดที่แล้วเข้า4แต่เดี๋ยวเราจะมาแก้มือกันเมื่อวานหลุดหมดนะวันนี้นะฮะคือเป็นประวัติการณ์จริงๆ คือ คิดเลขไม่ค่อยหลุดนะฮะท่านผู้ชมแต่อย่างที่บอกครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะฮะ เราไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ <laughs> เราไม่ใช่เทวดาไม่ใช่เทพเจ้านะท่านผู้ชม นะฮะ การจัดทำวิดีโอขึ้นก็เพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นเนาะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้ฮะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ยังรับชมติดตามคอยกดไลค์กดแชร์นะฮะคอมเมนต์พูดคุยกับผม มาเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเลยว่าผลงวดประจำวันที่24มิถุนายนเนี่ย ผลงวดประจำวันที่23เนาะที่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่ว่า24เนี่ยผมให้ข้อมูลอะไรไว้บ้าง เริ่มต้นที่ฮานอยพิเศษกันก่อนครับ06290จากการวิเคราะห์ หลุดนะฮะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดครับท่านผู้ชม ลาวสตาร์จากเข้าดีๆก็หลุดบ้างฮะ43099ครับ จากการวิเคราะห์ไปหลุดเช่นกัน นะฮะ แล้วต่อมาเป็นฮานอย ปกติครับ69943ครับ จากการวิเคราะห์ไปก็หลุดครับท่านผู้ชมนะฮะ ถามว่าสู้ไหมสู้ครับ นะฮะต่อมาครับผมเป็น ฮานอย VIP นะฮะ601ครับ60147นะฮะจากการวิเคราะห์ไปเมื่อวาน60147คือหลุดนะฮะคือวันเนี้ยเมื่อวานเนี่ยหลุดหมดเลยนะฮะ อ่ะ เรามาแก้มือกันนะครับวันนี้ เริ่มต้นที่ลาวสตาร์ก่อนแล้วกันครับ เป็น ที่มา ที่ออกก่อนใครเลยนะครับงวดประจำวันที่24มิถุนายน2564นะฮะ ลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์เนี่ยออก 15:45 น.นะฮะ จากการวิเคราะห์นะครับวันนี้4กับ5ครับผม4 3 4 5 4 6ครับ5 6 5 7 5 8ครับ ปิดท้ายด้วย4 1 4 0นะฮะ ชอบ4ครับก็เลยเน้น4เป็นพิเศษเนาะ3ตัวนะฮะ7 4 5 7 4 3 7 4 6นะครับ หลักร้อยให้7ตัวเด่นให้4นะฮะ สำหรับลาวสตาร์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับท่านผู้ชมต่อมาคือ ฮานอยพิเศษครับวันที่24มิถุนายน2564ฮานอย พิเศษครับ ฮานอยพิเศษเนี่ยออก 5:30 น.นะฮะท่านผู้ชม จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า5ครับผม ฮานอยพิเศษ56 54 51ครับ37 36 35นะครับ ปิดท้ายด้วย58แล้วก็52ฮะ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ9 5 6 9 5 4 9 5 1หลักร้อยให้9ตัวเด่นให้5นะครับ การวิเคราะห์ฮานอยพิเศษจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะฮะก็จะเป็นฮานอย VIP ครับ24มิถุนายน2564ฮานอย VIP ครับผม ฮานอย VIP จากการวิเคราะห์1แล้วก็2นะฮะ19 12 17 29 28 23 15 24ครับ 31 319นะฮะ319 312 317หลักร้อยให้3ตัวเด่นให้1ครับผม การวิเคราะห์ฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมเรามาดูรับชมกันชุดฮานอยปกติกันนะฮะ24 มิถุนายน 2564 ฮานอยปกติครับผมออกรอบเวลา 18:30 น.จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า8ครับ 89 87 82 45 46 49ปิดท้ายด้วย85 84ครับ089 087 082นะครับหลักร้อยให้0ตัวเด่นให้8นะฮะ การวิเคราะห์ฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับเป็นฮานอยชุดวินฮะ24 มิถุนายน 2564 ฮานอยชุดวินครับผม4 8 1 2 0ครับผม48 41 42 40 81 82 80 12 10 20 3ตัวจับกันเอานะครับท่านผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ